สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องป้าปายสุภูสุกนจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้าในช่องแม่ชบาพาแซ่บ่
แซ บ
อ่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้แม่ชบากับพี่เตยเนาะจ้าพามากินบักสีดา
บักสีดาบ่แม่นบักสีดาธรรมดา
บักซีดาบักซีดา บักสีดาสวนที่เราเก็บมาจากสวนสดๆใหม่ๆเลยนะคะมื้อนี้เราจะกินบักสีดายังพี่เตย
บักสีดาเขย่า
บักสีดาเขย่าพี่น้องเอ้ย มาเขย่าแบบใดจ้า
ตอนแรกเขาจะเตรียมอุปกรณ์นะถ้าจะเฮ็ดบักสีดาเป็นแบบนี้
บักสีดาซับแล้วแม่ชบาซับใส่
สับ
ซับใส่ขันเลยเด้อพี่น้องมันหลายแล้วต้องเป็นใส่ขัน
ใส่อันกระปุกแล้วก็จะใส่กระปุกแต่ว่าอันนี้บ่มีกระปุกก็จะใส่อันนี้เอา
โอเค
มาเบิ่งพริกเกลือ สูตรพี่เตย
พริกเกลือสูตรพี่เตยพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งสีเป็นตาแซ่บบ่พุ่นน่ะ
มื้อนี้แม่ชบากับพี่เตยอยู่บ้านเด้พี่น้องคิดเบิ่งว่าแดดร้อนๆนะพี่เตยขี่รถออกไปนะขี่มอไซค์ออกไปนะเพื่อไปเฮ็ดพริกเกลือมาให้สู่กินสู่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เพราะว่าอยู่บ้านบ่มีอิหยังเฮ็ดนะ
แม่พี่น้องอ่ะพี่เตยเริ่มเลย
เอาใส่เลยเนาะ
เทลงเลยจ้า
บอกเลยว่า
อ่ะโยยๆหลายๆหม่องเลยจ้า
อุ้ยเอาพี่น้องอู้พี่น้อง
หาดเจ้าของพี่น้อง
อุ้ยหาเจ้าของมาแล้วบัดนี้นะ
เอาออกพุ่นไปเอาอันนี้ไปอันไปเอียงก่อนเอาบัดนี้พี่น้องพี่เตยสิขยาวจ้า
มาจ้ะเราจะใส่จังซี่แล้วเด้อ
เออ
เขย่าจังซี่เอา
แม่สบายยับนี้กันนะพี่เกิดสิเต้นเขาดัง
คันอู้คันไผอยากให้มันแซ่บร้องเพลงไปนำเอาเพลงหยังดีแม่ชบาพาแซ่บ เอาเพลงหยัง
จังเลยเอาเพลงยังก็ได้เอาเพลงพูดนี้อีปิ
ผู้หนีบอีปีอีปีพี่น้องเพื่อความแซ่บ
อ่ะฮอนน้ำแน่ฮอนอ่ะปรึบปรึบไหมเออเออเออนั่นละนั่นละนั่นละ
เออเป็นไดเป็นไดบัดนี้
เออเออเออ ASMR ASR เสียงเขย่าเสียงเขย่าฝรั่ง
บ่แม่น
เออ
มะสีดา
โอ้บักสีดา
โอ้ยเป็นแต่แซ่บคัก
ได้ปะ
ได้ละ
ได้แล้วปะพี่น้องได้แล้วเดี๋ยวอันเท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 เลยค่ะพี่เตยสิมากินได้ปะนี่มันเป็นอย่างดอกสิมากินอู้สีฉ่ำน่ากินมากเลยอ่ะพี่น้องคอยดูเด้อ
เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง ASMR เทบักสีดาเฮ็ดง่ายๆเลยค่ะพี่น้อง
ช่องแม่ชบาบ่มีสาระอย่างเดียวจ้ะมีแต่ความสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วก็บันเทิงมาให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นได้สิมันได้กินบ่อันจะพาเด้อพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตจัดแป๊บนึงให้มันเป็นตะกินก่อนนี่เด้อมาจ้ะพี่น้องบัดนี้มากินจ้ามากินน้ำพี่เตยพาแซ่บแม่ชบาพาแซ่บจ้าเบิ่งเป็นไงล่ะ
มาจ้ะพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บบ่รู้แต่ให้รู้แต่พาแซ่บสวยเป็นไงพี่น้อง
นัวนัวเยอะเกินพี่น้อง บ่ต้องกินกับพริกเกลือก็ได้พี่น้องมันผสมแต่ว่าให้เขากินแล้วมันก็เพิ่มรสชาติแล้วพี่เตย
กินมื้อนี้นัวฮอดเดือนหน้าพุ่นละ
ไม่เห็นปะ
อืมแซ่บ สิบ่แซ่บไปจั่งใด ฝีมือแต่พาแซ่บเฮ็ดเนาะ
พี่เตยเฮ็ดเนี่ยพี่น้อง นั่งพับเพียบกินแล้วเนี่ย นั่งยังกับนั่งรถเลย บ่เค็มมากจ้ะ พอดี
เพราะว่า เราเบื่อแบบมานั่งจิ้มกินจิ้มกินแล้วเราเอามาเขย่าใส่กันกินเทื่อเดียวเลย
มา พริกเกลือมันสิเข้าซึมเข้าไปในนี้เนาะพี่เตยเนาะ
อืม
ซึมเกลือมันสิซึมเข้าไปแล้วเราก็บ่ต้องมาจิ้มยากมันพี่น้อง ถ้าเรามากิน ขั้นตอนได้เลย
เพื่ออะไรมาเลสแมนเต็น
เลสเมนตัน
ใส่อินเนอร์ก็นี่
เลสเมนตัน
โอ้ยเดี๋ยวนะ เลสแมนเต็น
ตับวัยรุ่นนั่นเนี่ยบ่
อืม
ตับวัยรุ่นนะพี่น้อง แม่ชบาก็เป็นวัยรุ่นนะจ๊ะ รุ่นใหญ่ รุ่นเฒ่า
ไม่สบายจักปีแล้ว
15
15เติมเศร้า
ต้องมาเช้าแล้ว ต้องเอาตัวเข้าไปเช้า ครับ แซ่บไหมพี่น้อง เอาจื้อตะพออีแบบหัวตะก็กินเท่าแรก
กินเท่าไรคือกันเนี่ย
นะ บ่เคยเอาบักคัสซีดามาขายาวอยู่เครือไหมเอาแต่บักม่วง ก็บักยม บักม่วงเขาเคยขยาวกินบ่เขาเตย
บ่
เขาขยาวแต่บักยมนะ
อืม
เคยขยาวแต่บักยมมาแล้วพี่น้อง
นี่บากจำบ่ได้ละ
เดี๋ยวมื้อหน้าสิหาบักม่วงมาเขย่านะ ครับ
นัว
นัว นัวรสนะ ไอ้มังมาขึ้นบ่ เป็นเพื่อนที่เอา เดี๋ยวขอสูตรไอ้มัง
ผงชูรสนี่ให้ท้ายมาจากซ่อน
ให้เถอะแบบนี้
เอาบอกมา ให้ตอบให้
ครึ่ง
ครึ่งซ้อน
มา
สี่ซ้อนพี่น้อง
ก่อนง่ายเหรอข้างหลังเนี่ย
ซ้อนไง <laughs> ซ้อนไงนี่แหละซ้อนตักนี่แหละสี่ซ้อนนะ
เขากินเซอร์มันนี่พี่เต๋อ
กินอยู่มันไม่ใช่แบบพาแซ่บ
อยู่หลังบ้านนะพี่น้องนะ
เปลี่ยนบรรยากาศ
น้องสบายน้ำ แม่น้องสบายก็เลยกิน โอ้โอ้โอ้ น้ำผัดวีวีตะบเย็น
ไม่สิบอกสูตรพี่น้องว่าไม่ใช่อย่างเงี้ย ผงชูรสสี่ซ้อน น้ำตาล2ซ้อน พริกผง1ซ้อนเต็ม เขย่าเขย่าเข้ากัน very good เอาละแม่
เอาเกลือเดี๋ยว
เออเกลือเกลือเกลือนิดหน่อยเกลือแบบประมาณปลายปลายซ้อนนะ ถ้าพยายามให้นัวกว่านี้อีกรสดีใส่
มันสิมีกินแบบรสดีนิดหน่อยเล็กน้อยนะ
รู้ป่าวว่าไอ้มังเส้นดีเท่าไหร่ ห่อหนึ่งห่อละ10 บาทเบิร์ดหันเลยมือเดียวกินบักยงชิดนะ
มันอยู่ใส่เรา มื้อนั้นนะ
หืม
มื้อละบ่
อีหยัง
พริกเกลือมื้อนั้นนะ
ก็สิเบิร์ดจ้ะ
มันเตยลืมหมองไปแบบนั้น
บ่ ใส่ตั้งห่อหนึ่งพุ่นเนาะ
มันแซ่บพี่น้อง
ไงบ่พี่น้องบักสีดา หวานพอไหมนะแต่ว่ากินเส้นอยู่กับแซ่บเหมือนกัน
มันบ่เฮิมนี่พี่น้องมันสุกแล้ว เอามาสวนแม่ชบาว่า งั้นก็
แซ่บ
สไตล์การเก็บบักสีดาอันสวนแม่ชบาก็คือว่าไม่เน่าเราไม่เก็บ <laughs> จนเน่าค่อยเก็บพี่น้องล็อตใดก็ล็อตนั่น เน่าไปสองหน่วยเมื่อเช้าเนี่ย มันใครอยู่
สไตล์เก็บบักสีดา ส่วนเตยผ้าแซ่บ บ่สุกก็เก็บพี่น้องอยากกินหลาย
บ้านเทิมกับบิดมาแล้วเจ๊
เขียวๆนั่นก็บิดมาแล้วหน่อยๆนะ
ห้ามทำพี่น้อง ห้ามนะ
อืม
ไอ้ มึงลงมาพี่น้องมึงอีกดุมเรืออีกเลย
เรื่อยหน่อยนึงพี่น้อง อันนี้จากหน่วยนี้แม่ชบา
สอง
สองหน่วยไงบ่
สองเลยไง เครื่องถาดบางอย่างถาดกระยอเพิ่งออกเอ้ยเกือบเต็ม
เต็ม ถ้าอยากให้ เขย่าหมากยังก็คอมเมนต์มาได้เลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะเฮ็ดให้ เอามาที่หางานนี้ด้วยล่ะ
FC ที่เพิ่นน่ะ รีวิวมาว่าคอมาว่าให้รีวิวบ้านพี่เต๋อเพิ่นได้เบิ่งไปเนอกก็เห็นเงียบๆเนาะ
อืม
ได้เบิ่งไปจ้าน้องหยังกันเนาะ SKP ปนเนาะ
บ่รู้ จะบอก ขอมาเกือบทุกคลิปเลย
อ่ะ ไปดูเลยจ้า ขับไปเบิ่งเลยจ้า ดีใจดีใจด้วยนะพี่น้อง ยังมีคนแบบมีพี่น้องเขามาคอมเมนต์มานานมานี่นะ แบบมันรู้สึกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาบ่ได้อยู่เฮ็ดผู้เดียวใช่ไหมคือจั่งเราเฮ็ดให้ผู้อื่นเบิ่งให้พี่น้องเบิ่ง
ไผที่ขอยังมะ อ่านเบิดทุกคนนะจ้า
แม่น อากาศที่บอกว่าเฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งแหน่เฮ็ดอันนี้ให้เบิ่งแหน่ พยายามเฮ็ดอยู่เด้อจ้าโอ้ยมียุงกัดบ่ พยายามเฮ็ดอยู่จ้าทุกคนเลยจ้าอ่านทุกคอมเมนต์เลย
หนึ่งสอง สามสี่ห้า แปดตอน ละแปดตอน
สิเบิดเราสิไปแล้วเด้อพี่น้อง
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ กินจนเบิดนะ
มันนัวนัวพี่น้องนัวเลิกเลิก
เบิ่งว่าจังได๋ผงชูรสสี่ซ้อน กินมื้อนี้นัวฮอดเดือนหน้าพุ่นยังวะ
กินมื้อนี้นัวฮอดเดือนหน้า แต่ก็ว่าคือ แซ่บ มาเลย ไปไป ว่าสำลาไปแล้วจ้าพี่น้อง
น้อง
ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
คันคลิปหน้าบ่มีผม มันจะสงสัยเด้อพี่น้อง
<laughs> กินชูรสหลายหัวโลน บ๊ายบาย